สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกะกล่องนะคะ Samsung Galaxy A53 5G ค่ะ ขายดีบอกต่อค่ะรุ่นนี้ ขายดีจริงๆนะคะ มาร้านอินเนี่ยก็คือซื้อเครื่องแล้วได้ของแถมด้วยเนาะ gift set นะคะ เคสฟิล์มกระจกเต็มจอละร้านเราจัดให้ครบนะคะ โปรโมชั่นของ A53 5G เนี่ยนะคะ ยังมีส่วนลด 1,500 บาทอยู่นะคะ ลูกค้า ราคาปกติ 14990 นะคะ ลดไป 1,500 บาทนะคะ จะเหลือราคาอยู่ที่ 12,990 บาทค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดนะคะ ไม่ได้ใช้บัตรรูดนะคะเรายังมีส่วนลดเงินสดให้ลูกค้าอีกนะจ๊ะ มันจะเหลือแค่หมื่นกว่าๆเองค่ะลูกค้าตัวนี้ถ้าเกิดซื้อเงินสดเนาะของแถมเราก็ยังให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกเงินสดจะเป็นผ่อน AEON First Choice บัตรเครดิตธนาคารเรารับทุกธนาคารนะคะ ลูกค้า ราคาส่วนลด1,500ก็ได้นะคะ ถึงจะใช้บัตรรูดก็ได้ลด1,500เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ A53 เนี่ยของดีจริงๆค่ะลูกค้ากล้องเขาก็มีความละเอียด 64 นะคะ กันน้ำกันฝุ่นกันละออง กล้องเนี่ยถ่ายดีทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ แถมคุณภาพเครื่องดีเครื่องเร็วบรืดเลยจ้า อยากได้แวะมาร้านอินนะคะ เราสินค้าพร้อมจำหน่ายจ้า